สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวสุชัญญาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะมาชมวิธีการทำกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนหมักหมูนะคะ ใช้สะโพกหมูหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ใส่สามเกลอนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ นมสดสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันสองช้อนโต๊ะ และน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะขยำส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สะโพกหมูนะคะที่จะใช้ในการหมักนะคะ จะมีขนาดประมาณนี้ค่ะ ไม่บางและไม่หนาเกินไปนะคะ เมื่อคนส่วนผสมเข้าที่แล้วนะคะ เราจะมาบรรจุหมูที่หมักนะคะ ใส่ภาชนะค่ะ จากนั้นนะคะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ทิ้งไว้สามชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการผสมแป้งนะคะสำหรับการทอดหมูค่ะ แป้งสามร้อยกรัมค่ะ น้ำสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ จากนั้นนะคะคนแป้งให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อแป้งได้ที่แล้วนะคะนำหมูที่หมักเรียบร้อยแล้วไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นำหมูนะคะไปทอดลงในกระทะน้ำมันที่เดือดนะคะ จากนั้นนะคะทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ทอดจนมีสีเหลืองกรอบค่ะ เมื่อหมูสุกและกรอบได้ที่นะคะ ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ หั่นหมูเป็นชิ้นพอดีคำและจัดใส่จานเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ และพริกป่นตามใจชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ